สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอมไทยทรงพลนะครับ วันนี้เรา พบกับรถตักมือสอง ยี่ห้อ Komatsu นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานในไทย มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ คันที่หนึ่งนะครับ Komatsu WA 200 รุ่น 5 นะครับ ตัวนี้ สภาพสวยๆเดิมๆ เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ คันนี้สเปค มุงกีใหญ่นะครับ จากโรงงาน ญี่ปุ่นเลยครับผมนี่ครับ ดูล้อนะครับ ยางยังสวยเลยครับผม เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone ขอบยางอยู่ที่ 17.5 25 นะครับ ครับผมตัวนี้ Komatsu 200-5 มีเวทท้าย มาด้วยนะครับ ติดมานี่ครับ รถสามารถ ต่อแขนได้นะครับ เรามีช่างแนะนำ บริการต่อแขนได้นะครับ มาดูต่อไปนะครับคันที่2นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น200 รุ่น 6 นะครับ ขนาด 2 คิว เดิมๆจากญี่ปุ่นเช่นกันครับ เป็นรถไม่เคยใช้งานในไทยมาก่อนครับ ตัวนี้มีเวทท้ายมาให้ด้วยนะครับผมนี่ รถก็สามารถต่อแขน ได้เช่นกันครับ ต่อไปคันที่3นะครับ เป็นรุ่น Komatsu 200 รุ่น 7 นะครับ สภาพดูนะครับรุ่น 7 เดิมดิบๆครับ รุ่น 7 รุ่นนี้จะพิเศษหน่อยก็ตรงที่เป็นรถตักแขนยาว จากโรงงาน ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับแขนยาว 4 เมตร 10 ถึง 20 นะครับ ครับมีรุ่น 7 มีทั้งหมด 3 คันครับผม ราคาล้านกลางๆนะครับ รุ่นนี้ ต่อไปก็จะเป็นรุ่น 200 รุ่น 8 ครับผม นี่ก็ปี 2018 ครับ ดูเนื้อตัวดูครับ อันนี้เป็น control เดี่ยวนะครับ ราคาล้านกลางๆนะครับ รุ่นนี้ มีทั้งหมด 2 คันนะครับ รุ่น 8
ท่านใดสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ข้างล่างนี้เลย หรือสแกน QR Code